สองมูลนิธิ ไปเจออุบัติเหตุเข้า
อืม
แย่งกันจะนำคนที่ได้รับบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเกิดเหตุทะเลาะวิวาทนะคะคุณตำรวจรับจบเหตุการณ์นี้ค่ะไปกันที่ย่านวังทองหลางเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุอาสาสมัครกู้ภัยสองมูลนิธิทะเลาะวิวาทกันนะคะเนื่องจากสมาชิกบางส่วนมีปากเสียงกระทบกระทั่งกันก่อนที่สุดท้ายจะมีการเรียกให้อาสาสมัครฝ่ายของแต่ละคนเนี่ยเดินทางมาที่ลานกีฬาแห่งหนึ่งย่านวังทองหลางแล้วก็แยกย้ายกันไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางในข้อหาทำร้ายร่างกายกันในที่สุดทนายพิมพ์ชนกกรรมการอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูกล่าวนะคะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเหตุต่อเนื่องหลังจากอาสาสมัครฝ่ายของตัวเองและคู่กรณีเนี่ยเคยมีปากเสียงในเรื่องของการรับผู้บาดเจ็บมาแล้วเมื่อเจ็ดมิถุนายนที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆในเวลานั้นมีการอ้างว่าฝ่ายอาสาสมัครคู่กรณีนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลที่เจ้าตัวไม่มีสิทธิ์รักษาสองฝ่ายเนี่ยก็มีการกระทบกระทั่งกันผ่านการโพสต์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์จนกระทั่งเมื่อคืนนะคะไม่สู้กันทางโลกออนไลน์แล้วค่ะเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไปรับผู้ป่วยในพื้นที่เดียวกันอีกนะคะทำให้เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งดังกล่าวตามมาอย่างไรก็ตามที่ผ่านมานะคะเราดูข่าวก็จะเห็นว่าเจอปัญหากู้ภัยทะเลาะวิวาทกันบ่อยครั้งทุกมูลนิธิที่อยู่ในระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินได้มีข้อตกลงร่วมกันว่าจะไม่มีความขัดแย้งซึ่งกันและกันอีกแต่ยอมรับว่าก็ยังมีหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายของระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งจุดนี้อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้เสมอนะคะสำหรับอาสาสมัครกู้ภัยนั้นจริงๆแล้วเนี่ยต้องชื่นชมพี่ๆหลายท่านเลยนะคะที่ทำงานเพื่อจิตอาสานะคะแล้วก็มีหลายท่านที่ทำอย่างถูกต้องแต่ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทแบบนี้
ครับ ครับ อืม อืม ครับ เออคืออันนี้ไม่ใช่แย่งกันโดยตรงนะแต่ว่าเป็นกรณีของคู่กรณีเนี่ย
อืม ค่ะ อืมอืม
พาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลที่ตัวเขาอ่ะไม่มีสิทธิ์
ค่ะอ่าอ่าอ่าอีกฝ่ายก็เลยว่าอ่าไม่ได้
นะฮะ ใช่แล้วอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะคือร่วมกตัญญูร่วมกตัญญูเป็นคนไปรับจากโรงพยาบาลที่เขาไม่มีสิทธิ์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาคนเจ็บคนเนี้ย
อืมอืมอืม
ไปส่งที่โรงพยาบาลที่เขามีสิทธิ์
ค่ะ
มันก็เลยโต้แย้งกันไงฮะ
อ่าอ่า
เออ
ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลนะคะที่จะช่วยผู้ป่วยแต่สุดท้ายแล้วชีวิตของผู้ป่วยก็สำคัญที่สุดนะคะ
อืม ใช่ ครับ